กลับมาชมกันต่อนะครับ หลังจากจบภารกิจนะครับผม เอาเครื่องสูบน้ำมาส่งทีมงาน ทีมงานเสี่ยถวิล โอ้ กำลังเช็คเที่ยวกันอยู่เลย
อื่นได้มาบ่
ฮะ
อื่นมาบ่
มา ก็มื้อนี้สิบ่ได้มาตอนบ่าย สูบแล้วก็แท้หัว อัดน้ำกันวุ่นวี่วุ่นวายเลย
เอากันลงไป
เทใส่มื้อนี้ หมานบ่
ข้างถนนใหญ่
โอ้ หม่องกันโกเบอยู่นั่นติ
แม่น
ปาด วันที่เราไม่อยู่นี่วิ่งกันสนุกสนุกเลยครับ
โอ้ย นึกว่าถามหาอยู่
นี่
เจ้าว่าสิซื้อต่อขายบ่ อันผู้หนึ่งเรียนสามคันนอนหลับ
ไปแล้วครับ ลงไปแล้วครับ วางดีๆ เด้อ แมคโครเหยียบเด้
เดี๋ยวมื้อหน้าไปสูบ
สูบได้เลย เอาเครื่องดื่ม
เบียร์หยัง
กูบ่กินเบียร์เฮ็ดไดซั่น
กูจะได้สิไปงานอะไรวะ
เบียร์บ่ได้กินนี่
ฮะ นี่ครับ ทีมงานกำลังเช็คเที่ยวกันอยู่เลย สงสัยจะหมานครับวันนี้ครับ วันนี้เจ้ายอดอัศวินไม่ได้ออกงานเลย แล่นจักคันมื้อนี้ มีติดลมบ่ โอ้ มาใหม่อีกหก ติดลมบ่ หม่องเทติดลมบ่
ติดจังได๋ อยู่นั่นบ่ติด
เด้
แมคโครยืนอยู่หั่น
ว่า
ติด
นี่เราเอาดินไปให้แข็งอยู่บ่ แข็งอยู่เนาะ
แข็งเด้ เรียนเลย สี่ห้าเที่ยวนี่
นี่ครับ พิกัดบ้านดงพองนะครับ ตำบลดงพอง อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้ยืมเครื่องสูบน้ำนะครับ เครื่องเบนซิน ของทีมงานเสี่ยถวิลนะครับ ไปสูบน้ำ อ้าว ต่อไปเดี๋ยวก็หลังไมค์กับทีมงานก่อน วันนี้เสี่ยอัด น้ำหนักหายไหมวันนี้ บ่ได้ดันดัก <laughs> มื้อนี้เจ้าขับแมคโครให้เจ้าอยู่หม่องเทดิน
นอนหลับ นอน
เอ้า
ลงไปนอนตักสองคันวะ
เต้ โอ้
ให้เขาให้เหมาเลย 10 คันทางคุณ
ตักคู่สองคันแต่ว่าเขาไปหาแล้วเจ้าสิ
10 คัน เจ้าของตักสองคัน
<laughs>
พอ บ่ต้องเอาหลาย เออ
เออ
ขอยันเมื่อย ขยันเมื่อย
โอเคครับผม เจอกันใหม่ครับ พรุ่งนี้เต็มที่ สวัสดีครับ